สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ผมช่างเต๋า TT Racing Gears นะครับ ก็จะมาให้เพื่อนๆดูรถ REVO นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.4 เอาไว้ใช้งาน ทีนี้เราไม่รู้ว่าลูกค้าไว้ขนน้ำหรือขนเคมีหรืออะไรนะครับ ก็ลองดูถังใหญ่ขนาดนี้นะฮะ ประเด็นแรกเลยคือรถมาเนี่ยเขาว่าเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วกระเด้านะครับ กระเด้ากระดึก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 นะครับ ไม่ไหวไม่มีแรง เราก็เลยได้ทำการเช็คน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ดำมากนะครับนี่ดำปี๋เลย นะครับ ก็มีกลิ่นไหม้แล้ว เราจึงทำการรื้อลงมาเช็คนะครับรื้อลงมาเช็คให้ดูว่าโอเคเช็คแล้วเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเสียหายบ้าง นะครับ ทีนี้เราก็รื้อออกมาก็มาเจอนะครับผ้า คลัตช์หมด นะครับผ้าคลัตช์หมดถามว่าทำไมถึงหมดอย่างนี้ ทำไมถึงหมดอย่างนี้ เพราะว่าการใช้งานของรถเนี่ยมัน เดี๋ยวผมหยิบผ้าเต็มๆให้ดูนะ บอกไม่มีเลยอันนี้ไม่มีผ้าเต็มเลยอ่ะผ้าเต็มๆมันจะประมาณนี้นะ นี่จะมีอารมณ์ประมาณนี้ มันจะเป็นผ้าแล้วก็จะมีร่อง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 นะครับ เป็นผ้าคลัตช์มีร่องแต่อันนี้เขาไม่มีร่องเลย นี่ เดิมๆเขาต้องมีร่องด้วยแต่อันนี้ไม่มีร่องรับแบนตั้งแต่เลยนะครับ ก็คือผ้ามันหมดแล้ว ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมมันถึงมีปัญหาอ้าวนี่ เดิมๆมันยังพอมองเห็นลายอยู่เนาะ เห็นลายปะ น่ะเห็นนะโอเค ฝั่งนี้ไม่มีลายฝั่งนี้มีลายนะครับไม่พอ มันเป็นทุกหม้อเลยทีนี้ถามว่าทำไมถึงกระดึกกระดึกกระดึกเพราะว่าผ้าคลัตช์เขาห่างนะครับ ห่างแล้ว ถามว่าสึกหรอยังไงทำไมมันถึงพังขนาดนี้นะครับ ก็ด้วยการที่ว่าอันดับแรกนะครับรถใช้งานเนี่ย ใช้งานมาเรียกว่าใช้งานระดับหนักเลย ด้วยน้ำหนักรถด้วยการขับขี่อาจจะแบบคือเวลาขับเนี่ยกระทืบกระทืบหรือกดยกกดยกกดยกเขาเรียกว่าการทำงานของหม้อคลัตช์หม้อนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะฉีกขาดแล้วก็พังไหม้หมดเลยครับ แต่อันนี้เขาเป็นรถรุ่นใหม่แล้วครับรุ่นแก้ไขมาแล้ว สุดท้ายก็มาเจอปัญหาคือผ้ามันไหม้นะครับไหม้เพราะว่าตัวเนี้ยทุกครั้งที่มันมีการยกคันเร่ง มันก็จะมีสั่งปลดเวลาเหยียบก็สั่งกด ยกก็สั่งปลดเหยียบก็สั่งกดมันจะทำงานตลอดเวลานะครับมันถ้าเทียบเหมือนเกียร์ธรรมดาคือดูเหมือน dual clutch นะครับ ทีนี้คำถามเลยคืออ้าวแล้วทำไมพี่ถึงได้พังขนาดนี้นะครับ บางคนเนี่ยทำไมรถผมใช้มานานแล้วไม่เห็นเป็นไร ก็อันนี้อย่างที่บอกนะครับว่ารถมันเกิด overload overload ก็คือรถที่บรรทุกอยู่ตลอดเวลาการขับขี่เรา มันต้อง smooth ไปนะครับ ไม่ใช่ว่ากดยกกดยกกดยก ซึ่งเขาจะทำให้ผ้าตัวนี้สึกหรอได้ง่ายนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่พังก็คือจะเป็นหม้อนี้นะครับ หม้อนี้ก็อันนี้เริ่มไหม้นะครับ เริ่มไหม้ก็เลยจับเปลี่ยนไปทั้งชุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำเดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะครับ อะไรลูกท้อไม่ทำ ลูกท้อเขา ไม่ได้เปลี่ยนลูกท้อไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ เพราะว่าอาการที่เป็นลูกท้อยังไม่ได้เสียนะครับแต่ที่มันไหม้คือหม้อคลัตช์สองหม้อนี้ก็ จัดการเปลี่ยนของแท้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กรองเกียร์ แล้วก็ล้างสมองเราไปดูนี่สมองเกียร์เนี่ยล้างออกมาน้ำมันใหม่ๆเลยขาวๆเลย นะครับน้ำมันเกียร์มันออกมาล้างสมองออกมาแล้วเนี่ยเศษเหล็กเศษอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวทำการซ่อมเรียบร้อยแล้วนี่เตรียมยกขึ้น ช่างเต๋า ถ่ายงานช้าไปนิดนึงเพราะว่าลูกน้องทำเร็วมากนะครับ เปล่าหรอกเมื่อวานผมไม่ว่างเลยทั้งวันนะฮะก็วันนี้ก็เลยมาทำวิดีโอเบื้องต้นให้ลูกค้าหรือเพื่อนๆดูกันว่าเพราะสาเหตุอะไรและทำไมถึงเป็นจริงๆอะเคสเนี้ยแค่ทำให้เขาเรียกว่าทำให้ smooth ทำให้ขับสนุกแล้วใช้คันเร่งน้อยลงก็จบแล้วนะครับ อ่ะว่าไม่เป็นไรก็เดี๋ยวปรับปรุงการขับขี่ไปเพราะว่านี้รถคนลูกน้องพี่เขาใช้ตัวเจ้าของเองเขาไม่ได้ใช้นะครับ ก็อาจจะใช้เหมือนเกียร์ธรรมดาไม่ได้ถ้าเกียร์ธรรมดาก็แตกหมดแหละนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งผลงานเดี๋ยว ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ TT Racing Gear ผมช่างเต๋ายินดีดูแลครับ
That's the real me when I'm in the spot. Don't believe me, just watch. Oh, is it too late now to say I need a one?